มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยการเล่นมาแล้ว
เล่นเวียซ้ายนะเล่นเวียซ้ายนะ เล่นเออไปไปไปเล่นเล่นโฟกัสที่เดียวกัน
เปิดมาเปิดมา
เล่นกันหมด
อยู่ซ้ายไว้อยู่ซ้ายไว้เดินซ้าย
กลัว
บ้านไปนี่
เฮ้ยไฟกลางอย่าเพิ่งวางเพื่อนยิงไฟไปยิงไฟไปยิงไฟไป รอก่อนรอก่อนรอก่อนอยู่ซ้ายไว้อย่าเพิ่งไปนะ
ลงแม่ง
นี่ทำบ้านนะไปเลย
กลับไปพี่แชงกลับไปพี่แชงพี่แชงกลับไป
วางกันเลย
เฮ้ยกูจะยิงเหี้ย
มันปากมันปากมันปาก
ก่อนแน่ๆ
ยิงไปยิงไปยิงไฟไปยิงยิงไฟไปก่อนยิงไฟไปก่อน ยิงไฟไปยิงไฟไปก่อนยิงไฟไปก่อน
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งเพื่อนเฮ้ยเอาไปดิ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 
ยิงไปยิงไปเรายิง
ไอ้ไอ้ตัด
ขวาหน่อยตรงขวาหน่อยตรงขวาหน่อย
ยิงไป
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
มันตกนะปืนมันตกนะมาเอากลับมาเอากลับมา
ไอ้เหี้ย
เอากลับมาเอากลับมา
อุ้มดิกูหน่อยอุ้มกูหน่อย
ไปทะลุไปหน่อยทะลุไปหน่อย เฮ้ยอุ้มศพหน่อยกลับไปอุ้มศพหน่อยขัดได้หน่อยโก เฮ้ยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยเฮ้ย
กูมึงยิงกูน้อง
อุ้มศพหน่อยครับอุ้มหน่อยสวยตายอุ้มหน่อยเพื่อนไปไปไปเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มหน่อย
ไปไปก็กลับมาพี่ก็กลับมาพี่ก็ก็กลับมาหลังก็
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยคือแล้วกระเด็นคือแล้วกระเด็นคือแล้วเฮ้ย
อื่นที่อะไรมึงน้อง
ไว้หน่อยอุ้มศพกลับมาอุ้มศพกลับมาอุ้มศพกลับมา ไปดับเพื่อนหน่อย
มากมาก
กลับไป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  กลับไปดับไฟกลับไปดับ
ตาย
มันยังไม่เจอศพเพื่อนอ่ะ
ก็ต้องมาหลังก็
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไอ้สวยสวย พี่เดี๋ยวพี่ไปชนรถให้พี่ชนให้
ไอ้หลอดตายหลอดตายชุบหลอดหน่อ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 ยเอาหลอดไปตายกูล้มนานจัดไอ้เหี้ย คุยอะไรมึง
เราเพื่อนเราคืนแล้วเราคืนแล้ว
คุยอะไรมึง
ไม่มีรถไม่มีรถ
ไอ้ปืนกับไฟลงสองเลย
ดูเพื่อนหน่อยไปยิงไปเล่นหน่อยเล่นหน่อยมาเติมหน่อย
ไอ้สิ่งตาย
น้ำมีศพเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เหี้ยล้มอย่างเดียว
เอาไม่ได้มาเอาไม่ได้มา
กลับบ้านเลยมาเลย
เยอะเลยปืนลมเยอะเลย
ไอ้หยองวิ่งกัดสายกลางนะ
ฟิตยาวเลยฟิตยาวเลย
ตายไหมมึง ตายไหมสัตว์
กาเทียทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อย
ตายไหม ปืนไม่ยิงกูอย่างเดียวเลย
มันยิงท้ายกลางไฟเฮ้ยฟังกูยิงท้ายกลางไฟกาเทียเป็นบ้านหน่อย
ยิงอยู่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 
กาเทียเป็นบ้านหน่อย
ไอ้นิวเรียกไม้กลับมา
ปืนอยู่ฝั่งขวา
ไอ้นิวเรียกไม้กลับมา
กลับบ้าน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 แบ็คแบ็คกลับบ้านแบ็คแบ็คกลับบ้านแบ็ค
เบอร์ไปบนเขาเลยเบอร์ไปดูลูกปืนเหลือ
ไปหยิบศพเพื่อนกลับไปหยิบศพเพื่อนนี้
มีศพหนึ่งใบไม้มีศพหนึ่ง
สองพันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยกูฟีดปืน
เฮ้ยมันมันมันไม่ได้ทำศพที่บ้านแล้วนะมันทำศพฝั่ง
เฮ้ยโอเคกลับบ้าน
ปีไปเลยพี่
ไอ้เหี้ย
ปีไปเลย
ไอ้กักศพตรงไหนได้บ้างเพื่อนบ้านไม่ไหวเหรอ
มึงทิ้งทุกอย่างกลับมาตรงกลางได้อยู่ไหม
มาเล่นตรงกลางหน่อย
คนบอกเพื่อนหน่อย
เพื่อน
มันช่วยบ้านหลังอยู่เนี่ย
มาเล่นตรงกลางนี้
มันจะบ้านแล้วมันจะบ้านแล้วมันจะบ้านแล้ว
หน่อยเอ็มจะบอกด้วยเอ็มจะบอกด้วยกลับบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านมึงกลับไปเล่นบ้านดิโง่มึงไม่กลับไปเล่นบ้านมึงทำเหี้ยอะไรกลับไปเล่นบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนี้ปล่อยให้กลับ
เฮ้ยกลับเล่นบ้านหน่อยกลับเล่นบ้านหน่อย
ยับยับน้อง
ตาย
กลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้าน
เฮ้ยตายสองเลยไอ้เหี้ยอุ้มไปดิอุ้มไปดิเฮ้ยอาอุ้มไปก่อนเอาไปบ้านเราก่อนเออ
รับกลับมาเล่นบ้านหมดเลยมีคันนึง
ไปกันไป
ขยายเสียงขยายเสียงเล่นมีดจบแล้วเนี่ย
เนี่ย
เล่นมีดเอายิงไปให้หน่อยแท็กแดงปืนรับ
คุยอะไรสัตว์เฮ้ยกูแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแตก
เอาสบองหน่อยสบองหน่อยสบองหน่อย
เอาตัวบอกหน่อย
เฮ้ยกูแตกเพื่อนจุบกูเฮ้ย
พี่เหลี่ยมช่วยเพื่อนหน่อยพี่เหลี่ยม
อุ้ยไอ้สัตว์มีปากมีเสียงนะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยจุบกูเพื่อนกูตัวกูตัวแบกวงไฟเฮ้ยกูตัวแบกวงไฟโอ้นอนยาวเออสวยไอ้งอกไอ้งอกมาไอ้งอกมาไอ้งอกมา
เฮ้ยมันช่วยเพื่อนหลังบ้านมันช่วยเพื่อนหลังบ้านเรามาปิดหน่อยจริงสิ
สบอกเว้นเว้นเว้นสบอกเว้น
เอาศพออกดิมึนมึงเอาศพออกดิน้องสวยไอ้งอก
ชุบตาย
เรื่องของมึงดิ
เกิดนะเกิดนะ
ไม่รู้เน็ตมั้งโอเคบ้านเล่นมีโอเคบ้านเล่นมีเพื่อนโอเคบ้านเล่นมีโอเคบ้านเล่นมี
คุยแล้วกูหลอกอีกควายโง่จัดไอ้ชุบไหนเพื่อนชุบไหนเพื่อน
โอเคบ้านเล่นมีโอเคบ้านเล่นมีโอเคบ้านเล่นมีเล่นเล่นวงไหนเล่นวงไหนทำศพลึกทำศพลึก
คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงโอ้ยหัวไม่ตายนะเต็มหัวหัวกูไม่แตกเฮ้ยช่วยกูหน่อยกูโดนกดกูโดนฟีดแบ็คกูโดนฟีดแบ็คไอหัวม่วงกูโดนซ้ำเห็นปะควายไม่ช่วยกูวะมึงโง่เลยวะ
บ้านเราเล่นแต่บ้านเราเล่นรวมไว้แล้ว
โอ้ยมันด่ากูไอสัตว์
ทะลุไปบ้านไหมหมดทะลุไปบ้านไหมหมด
มันด่ากูไอสัตว์
ไปบ้านไหมหมดเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อย
โอเคมาเล่นบ้านเราโอเคมาเล่นบ้านเราโอเคมาเล่นบ้านเรา
กระเทียมไปบ้านไหมหมดกระเทียมไปบ้าน
กูมองไอหัวม่วงเพื่ออะไรเลยมันมึนอะไรวะกูโดนซ้ำบอกให้
กระเทียมไปบ้านไหมหมดกระเทียมไปบ้านไหมหมดด่าเพื่อนหน่อย
เฮ้ยถีบพ่อมึงอะกูกูกูสวย
เอาศพออกหน่อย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 
ปืนมันเล่นฟรีอ่ะเนี่ย
เอาศพออกหน่อย
ขาดจีโน่ขาดจีแล้วไปเล่นยากจัด
ดับไปบ้านไหมหมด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 
โน่ทีละไง
ไปบ้านไหน
มีเก้าด้วย
ชุบละ
อย่าแย่งเล่นพี่อย่าแย่งเล่น
เราใกล้กันปะ
ทางแท็กบ้านเรา ก็ตบมันกลับไกล
กูรู้ให้กูรู้ให้
เล่นดิมึงดึงมันมาก่อน
ไหวไหว
ขอขอได้ขอได้
ไหวไหว
บอกให้ดึงไหม
ไหวไหวไหวปิดตัวชุบหน่อยกลับมาปิดตัวชุบหน่อย
ไม่ไหววะปืนมันกดพังเลยวะ
ตอนหลังบ้าน
ปิดตัวชุบหน่อยเพื่อนคือแล้วเพื่อนคือแล้วอยู่เบื้องก่อนอยู่เบื้องก่อน
ตอนนี้มันจุ่มแล้วตอนนี้มันจุ่มแล้วนะเว้ยห้าคนเลย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ดึงศพมาดึงศพมา ลึกเพื่อนดึงศพลึกดึงศพลึก ดึงศพมาเลนซ้ายมันดึงศพมาเลนซ้ายเพื่อน
ไอ้ปืนต้องขึ้นรถนะปืนต้องขึ้นรถ
กูกูชูกูชูไปเจี๊ยบแล้วกูชูไปเจี๊ยบแล้ว
มันมันมันเอาศพเราไปกลับของมัน
เออมึงพยายามดูลูกไฟแดงกูหน่อยตัวกูพริบจัดเลยกูมองไม่เห็นเลยเลย
เออใช่แมปกับพริบ
มันยืนดิมันยืน
ดึงเพื่อนก่อนดิดึงเพื่อนก่อนจุบแฉงหน่อยจุบแฉงหน่อยจุบแฉงหน่อยการระวังจุบแฉงหน่อยจุบแฉงขึ้นมา
โอเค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 
ไปดึงเพื่อนมา
ดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วย
ดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนก่อน
วาร์ปเข้ามาในคุกที่อะไรเนี่ย
เขาได้อุ้มด้วยเขาได้
ไปเฮีย รู้มือไอ้
ไปหาเพื่อนหน่อย
ไปอ่ะ
รู้มือไปเฮีย
เฮ้ยช่วยวันนี้ช่วยวันนี้ช่วยวันนี้ เอาวันนี้เอาวันนี้วันนี้
แล้วมึงจะกินแล้ว
ไหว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 
ศพเลยศพเลยมึงเล่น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 โซนบ้านเราไม่มึงฟังกูเล่นโซนบ้านเราอย่างเดียว
มันดับไปบ้านมันดับไปบ้านมันเอาเพื่อนหน่อย
รู้มือไป
ดับเพื่อนหน่อยดับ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 กู
ขับรถอยู่
ปืนเราอยู่โซนไหนปืนเราอยู่โซนไหน
บ้านไหนบ้านไหนบ้านหมดเลยตอนนี้กระจายได้เลย
มึงเปลี่ยนเป็นเล่นนี่ดิ
เขาตกไปก็พอ ปืนรับอ่ะ ยิงให้เพื่อนเล่นงานก็พอ
มึงฟังกูมึงแค่แอบศพไว้กระจาย
รู้มือไป
คือแล้วมึงมาเล่นบ้านเรามึงมาเล่นบ้านเราปืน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 ยิงหน่อยปืน
เฮ้ยปืนปืนหลังบ้านสองคันเลยนะเพื่อน
เกิดลี้หมดลี้หมดลี้หมด ลี้หมดยิงกูยิงกู
ฮัลโหลปืนอ่ะมึงมึงไล่บัมหน่อยดิคือไล่บัมหน่อยอย่าให้ปืนเขาเล่นง่ายไปเลย
หมดเลยประตูมา ประตูมาหน่อยกับประตูมาหน่อยประตูมาหน่อย ประตูมาประตูมาชุบให้หมดชุบให้หมด
ไอ้มึงบัมรถปืนมันหน่อยดิเพื่อนนี้อ่ะ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านหน่อยโอเคกลับบ้านหน่อย
กูมาแล้วเมื่อกี้กูเด้งเข้าคุกไอ้เหี้ย
ยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิ
โอเคโอเครวมรวมเล่นหลังบ้านโอเคเล่นมีดเล่นมีด โอเคเล่นมีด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 
เอาอีกเอาอีกไอ้คันนี้มันตัว
โอเคกลับบ้านเล่นมีดทำศพหน่อยทำศพหน่อยแบลลี่ช่วยทำศพหน่อยดิกูตัวพี่ป่ะ
ปืนมึงขึ้นรถให้หมดนะบัมไม่
โอเคโอเคเล่นมีด
เดี๋ยวกูหน่อยเดี๋ยวกูหน่อยเดี๋ยวกูหน่อย
ไอ้กูโดนกดกูโดนกดกูโดนกดไอ้เปลี่ยนเป็นมีดไปตรงกูหน่อยไอ้เทลกูโดนดำเทลเทลมันชุบเทล เทลมันชุบเทล
ด้านหลังกลับไปตรงกลาง
ไอ้กูขอรีตอมอไปนึงเพื่อนตัวกับพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
เทวเทวเทวไม่ต้อง
บุกูบุกูบุกู
มึงวิ่งออกมึงมึง
ยัดเลยยัดเลยสวย สวย ยัดไปยัดไปยัดไปเดี๋ยวพี่ตอนให้ยัดไปยัดไปยัดไป คุยคุยเลยอะ
เป็นเหี้ย
พี่อะไรสัตว์กล้าไอ้คุยคุยอะไรปากมึงหายดียังไอ้สัตว์ปากมึงหายดีไหม ปากมึงหายดีไหม
ปืนหลังบ้านพี่หยองอีกคันนึงสองคัน
ส่งมาไว้ขวา
ปากมึงหายดีไหมสัตว์
ไปขวาไปขวา
อุ้มอุ้มพี่ดิอุ้มพี่ดิ
คันนึงพี่หยองอีกคันนึง
ปากมึงหายดีไหม ปากมึงหายดีไหมคุย ปากมึงหายดี
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ปากไม่หายดีเลยเฮีย ปากไม่หายดีเลยสัตว์
เฮ้ยจับจับปืน
ให้เฮีย ให้เด็กสัตว์
พี่เกล พี่พี่เกลพี่เกลมาทำมาทำ
วางพีตรง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สองสองให้
ให้เด็กเฮีย จ้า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 
ส่งเลยตรงนี้มาหน่อย
สวยแล้วฆ่าปืนหมดแล้วฆ่าปืนหมด
ผมเอ็นพีตรงตรงนั้นปืนมาส่งแล้ว
ทุบดิทุบดิ
ปืนอ่ะ
คันนี้มันจับดิ
ปืนจับปืนบนรถมันจับปืนบน
จับปืนรถดิบนรถมันตกสองแล้ว
เฮ้ยมึงเลิกแทงดิเฮียกูจะยัด
เฮ้ยปืนหลังบ้าน
เหนียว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 บอกเพื่อนเหนียวข้างหลัง
ปืนล้มหมดปืนล้มหมดปืนล้มหมดหลังบ้านปืนล้มหมดเลย
เหนียวเหนียวมึงตกเหนียวเหนียวเหนียว หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงเหนียวกูกดให้
จังหัวแตกดิสัตว์
สุดกูหมดอาสุดหมดอา
ตายดิเฮีย
สวยสวยสวย
จ้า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 
ออกเอาศพออกเอาศพออก
ได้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 ทำไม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 
เพื่อถึงสุดถึงศพเพื่อนมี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 
หลังหลังบ้านปิดปืนยังอ่ะ
ปืนปืนปืนหมดเลยปืนตายหมดแล้วปืนมันส่งหมดแล้ว
มึงไม่อุ้มไหลโง่
เหลือเหลือตัวเดียว
พี่บายอุ้มดิพี่อุ้มไปดิพี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์งานตรงนี้เองอุ้มดิอุ้มดิเคลียร์เอง
โหยโทษเลยแม่งแบบแบบแบบพี่ว่าจับยากอะยิงไม่ค่อยเฮ้ยมันมาชุบขวาเออซ้ายพี่พี่หยองตรงใกล้คุก
ไปเอาศพไปเอาศพที่แอบมารวมดิไปเอาศพที่แอบมารวมดิ
โง่ไอ้เหี้ยเจอมะเร็งน้องกูดิไอ้อุ้มไปดิอุ้มไปดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เอ้ยเขาชุบตรงเนี่ยตรงเนี่ยตรงเนินตรงตรงตรงคุกเนี่ยเสาสิบเห็นป่ะ
ผมยิงไม่อยู่
เสาหนึ่งเสาหนึ่งเนี่ยเขาชุบเนี่ยชุบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมเล็งเล็ง
เลย มุดมามุดมาอีกมุดมาอีกมุดมา
ไอ้มูมันตรงกูได้มูมูตรงกลางไฟ
หนึ่งสองสามกลับมาเพื่อนเดี๋ยวกูถีบให้เพื่อนจิงโจ้จิงจ้าจิงโจ้จ้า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 
จ้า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 เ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 จ้าจะตายจะตายจะตายสาหัสสาหัสมากสาหัสมากคีโมแล้วอีโมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ไอซียูไอซียูแล้ว
จ้าจ้า
กูเนี่ย
จ้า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 
แมปแมป
จ้าจ้า
พี่หลอดกูตายมึงเจอพี่หลอดเลยโอ้ยควาย มันเด้งเลย
ติดมันไปหน่อย อ๋อเหรอกูเปลี่ยนไม้ผิดเหรอ อ๋อกูเอาไม้เข้าช่องผิดเหรอเจ้า
ไม่ปล่อยมันมาเลยก็ได้นะ
อืม
แต่ก็ไม่รอด
มันบักก็ดิ อ๋อกลัวไม้เข้าผิดช่อง มันเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมันก็ไม้เหมือนกัน มันก็ไม้เหมือนกันจะร้องอะไรจะร้องอะไรกูตีหัว ใครเขามาตีตัวแตกกันกูตีหัว
ศพที่ซ่อนมาเพื่อน
กูเอามาให้แป๊บนึง
สวยสวย
ทอดไหวหลอดเมื่อกี้เพื่อน
ซ่อมรถใครว่างซ่อมรถด้วยเพื่อน
แต่กลัวไปมันเยอะ
เปลี่ยนไม้ด้วยแม่งมึงเปลี่ยนไม้
เออเออไม่ไม่ไม้ไม้ผิดอันตอนที่กูตายแล้วเกิดมาเปลี่ยนเอง
ไอ้แท็กอยู่ไหนอยู่ตรงกลางอ่ะ ไหนไหนอยู่ไหน
เหี้ย
มาตบหลังบ้านเราเลย
มึงก็กลัวไปกี่หัววะเพื่อน
ยังไม่มีศพอ่ะ
ศพ
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
รอบหน้าขอไม่ล็อกรถนะกูหารถ
มามามา
มันคันแม่งล็อก
ล็อกแท็กเขียว